สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันกับเซลล์แป๋วอีซูซุเฮียบหงวนหนองคายนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกๆท่านนะคะ เข้ามารับชมบรรยากาศภายในบูธอีซูซุเฮียบหงวนหนองคายของเรานะคะ อยู่ที่งานกาชาดนะคะ หรืองานอนุสาวรีย์ประจำปีของจังหวัดหนองคายนั่นเองนะคะ ภายในงานนะคะ ทุกท่านนะคะสามารถเข้ามาชมแล้วนะคะ หรือว่าสอบถามเงื่อนไขของการรับรถอีซูซุของเราเลยค่ะ ว่าโปรโมชั่นไหนโดนใจบ้างนะคะ อย่างเช่นตัวนี้เลยค่ะ X Series 4 ประตูตัวเตี้ยนะคะ รับรถเพียง 39,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ค่ะ เวลาทำการนะคะ บูธของเราเปิดตั้งแต่เวลานะคะ 8 โมงถึง 3 ทุ่มเลยนะคะ ถ้าหากท่านใดสนใจค่ะ เข้ามาสอบถามได้นะคะ หรือว่าเข้ามาสอบถามได้ที่เซลล์แป๋วอีซูซุเฮียบหงวนหนองคายได้เลยค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะสเปคแคทนะคะ ดาวเพียง 0 บาทเท่านั้นเองค่ะ ลูกค้ารับรถเพียงแค่ 0 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ ตั้งแต่วันที่ 5 มีนาถึงวันที่ 13 มีนาคมนะคะ งานอนุสาวรีย์หนองคายของเรานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ